สวัสดีครับ SSC Watch Review นะครับ วันนี้ผมจะมากับนาฬิกาตัวไหนยี่ห้ออะไรก็ติดตามชมกันนะครับ วันนี้นาฬิกาที่เราจะมาคุยกัน ถ้าพูดชื่อเดียวๆ จะเป็น CREDOR นะฮะ เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ แต่จริงๆ CREDOR นี่ก็คือ seiko นั่นเองนะครับ seiko ก็มีการทำ positioning ตัวเองอยู่นะฮะนั้นก็จะมีแบรนด์ย่อยของเขาอยู่หลายตัว ในอดีตก็จะเป็น seiko CREDOR นะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะแยกออกมา ก็คือจะเป็น CREDOR อย่างเดียว ไม่มีคำว่า seiko แล้วนะครับนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง CREDOR นะฮะ CREDOR เนี่ยจะถือว่าเป็นนาฬิกาชั้นสูงจาก seiko นะฮะ ตัวนี้ก็จะมากับพร้อมฟังก์ชันจับเวลาแล้วก็ Cryo Reserve ซึ่งหากเพื่อนๆถามว่า เอ๊ะแล้ว Grand Seiko กับ CREDOR เนี่ย positioning มันจะต่างกันยังไง เอาผมพูดตรงๆเลยนะครับว่า เขามีความทับซ้อนกันอยู่พอสมควรนะครับ จริงๆในอดีตผมคิดว่า CREDOR น่าจะเป็นนาฬิกาที่มีความซับซ้อนนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็เป็นนาฬิกาชั้นสูงของทาง seiko แต่หลังๆมา Grand Seiko ก็มีแต่ทำ complicate เหมือนกัน นะฮะดังนั้นก็ทับซ้อนพอสมควร แต่นี่ยังเป็นตัวเก่าของทาง CREDOR เขานะฮะ งานยังสู้ตัวปัจจุบันไม่ได้ ฝาหลังเป็นฝาหลังทึบ วัสดุเป็น stainless steel นะฮะ diameter 40 มิล ตัวเลขก็สวยงามทีเดียวนะครับ สายจะเป็นสายเหล็กที่ใส่สบายมากนะครับ โลโก้ ของทาง CREDOR นะฮะ นั้นหลังจากที่ seiko เขาแยก CREDOR เขาแยก Grand Seiko ออกไปแล้ว ก็ทำให้ว่าตอนนี้เขามีนาฬิกาที่สามารถจะเล่นได้หลาย segment อย่างแท้จริง อย่างเรือนนี้ก็ถือเป็นหนึ่งใน segment ที่เขาแยกออกไป CREDOR เป็นนาฬิการะดับสูงนะครับ เพื่อนๆมองแล้วเป็นยังไงบ้าง สวยงามมีค่าสมกับที่เขาแยกออกมาเป็นนาฬิกาชั้นสูงหรือเปล่า เป็นยังไงบ้างครับสำหรับนาฬิกาที่ผมเอามารีวิวให้ดูกันในวันนี้ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ผมได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย เพื่อนๆอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมมารีวิวรายละเอียดน้อยจัง ผมก็บอกว่าก็เหมือนกับว่าเอามาเป็น showcase นะครับ เป็นคัมภีร์ แล้วก็เป็น library ให้เพื่อนๆมาเพื่อดูและตรวจสอบในอนาคต